สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่บ้าน อาร์ แอล Channel นะคะ วันนี้ อาร์ แอล มาทำตามสัญญาแล้วนะคะสำหรับหลายๆท่านนะที่รอทานส้มตำ จากฝีมือ อาร์ แอล นะคะ เป็นส้มตำในแบบฉบับง่ายๆสไตล์ อาร์ แอล เอาเป็นว่าเราไปรับชมในคลิปกันเลยค่ะ มะละกอที่ทุกคนเห็นอยู่ในมือ อาร์ แอล ตอนนี้นะคะ จริงๆแล้วเป็นมะละกอที่ มีไว้สำหรับ ทานสุกนะคะ เป็นของหวานนั่นเองเนาะ แต่ว่า อาร์ แอล เนี่ยชอบนำมาตำค่ะ เพราะว่า อาร์ แอล ได้ทำการทดสอบตำครั้งแรกแล้วรู้สึกว่าเออมันอร่อยดีก็เลยอ่ะทีนี้ไม่แคร์แล้วว่าจะต้องไปรอมะละกอจากร้านไทยที่ต้องเป็นมะละกอเขียวเนาะจากบ้านเราเนาะ แต่ว่า เราก็ดัดแปลงซะนึกซะว่าเราได้กินส้มตำห่ามก็แล้วกัน เพราะว่าสายพันธุ์นี้นะเราจะต้องทานเมื่อที่เขามีสีประมาณนี้แหละนะ เราถึงจะเอามาตำได้อร่อย ไม่เช่นนั้นแล้วถ้าจะไปรอกินแบบ ที่เขาดิบๆอยู่อ่ะมันจะรสชาติขมนะ เพราะว่าเป็นมะละกอสำหรับทานสุกเนาะ แล้วก็นี่เลย เตรียมเครื่องของนะตำทุกอย่างนะ เครื่องปรุงอะไรคงไม่ต้องบอกเนาะ ทุกคนก็คงจะรู้อยู่แล้วเนาะ สำหรับเครื่องปรุงตำส้มตำนะคะง่ายๆก็จัดเอาตามที่ทุกคนชอบเลย มะเขือเทศนี่ก็เป็นมะเขือเทศที่ยายปลูกเองนั่นแหละนะคะ ก็มีเท่าไหร่ก็ใส่เข้าไปเลยนะคะ น้ำปลาร้าชอบยี่ห้อไหนก็ใส่เข้าไปเลยนะจ๊ะ ตำทุกอย่างคลุกเคล้าปรุงรสชาติได้อร่อยแล้วก็ตักเสิร์ฟใส่จานเลยค่ะ วันนี้ยายก็นำมาฝากทุกๆคนที่ชอบทานส้มตำนะคะ ทีนี้เนี่ยใครที่คิดว่าจะต้องไปรองอแต่มะละกอที่ต้องส่งมาจากไทยแล้วต้องไปแย่งกันที่ร้านเอเชียนะ ไม่ต้องแล้วนะคะ อาร์แอลขอแนะนำนะคะ สำหรับคนไหนที่อยู่ที่เยอรมันนะคะ ก็ไปซื้อได้ที่ร้านอีริกานะคะ ก็ หนึ่งลูกก็สองยูโรเก้าสิบเก้าเซนต์นั่นเอง แล้วก็ง่ายด้วย แล้วก็ได้กิน มะละกอที่อร่อยไม่แพ้กันกับมะละกอไทยเพียงแต่ว่าเราต้องตำตอนที่เขาหามแล้วเท่านั้นเองนะคะ วันนี้ไอก็นำมาเสิร์ฟใส่จานนะคะ ไม่ว่าจะเป็น ต้มขนมจีนนะเรียบร้อยแล้วด้วยเอามากิน กับ กับส้มตำแซ่บๆนะคะ แล้วก็ผัก แล้วก็ที่มองเห็นอยู่นั่นคือมะเขือนะคะ มะเขือเปราะก็เป็นมะเขือเปราะของ อาร์ แอล เองนั่นแหละนะ มะเขือเปราะที่ไอเคยได้ทำคลิปลงไปแล้วนะ ปลูกเอง ทานเอง อร่อยเองนั่นเองนะคะ นี่แหละค่ะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งมะเขือเทศทั้งมะเขือเปราะนะ ทุกอย่างที่อยู่ในจานนี้ก็ อืม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ น่าจะเป็น อ่า อาร์ แอล ปลูกเอง <laughs> ใช่ไหมคะ ที่เหลือก็น่าจะเป็น อ่ะ โอเค มะละกอกับขนมจีนต้องซื้อมานะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะทำให้ทุกคนอิ่มอร่อยกับส้มตำฝีมือ อาร์ แอล นะคะ ใครที่ทนไม่ไหวก็ นะ กินไปพร้อมกันกับ อาร์ แอล เลยละกัน <laughs> เอาสายตา นะอ่านกินไปก่อนประมาณนั้นนะนะก็คิดว่าน่าจะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกให้กับหลายๆท่านนะที่อยากจะลองทานลองไปซื้อมาตำทานได้นะคะ หาง่ายด้วยนะคะ แล้วก็ไอคิดว่าอร่อยกว่า โคโรบี้หรือว่าแครอทนะเพราะว่านี่คือมะละกอจริงๆนะคะเพียงแต่ว่ามันเป็นมะละกอที่เราต้องทาน สุกเท่านั้นเองเนาะก็คือไม่ต้องไปทานเวลาที่เขาเป็นข้างในสีเขียวอยู่ยังไม่ต้องทานนะคะน่าจะอร่อยไม่ คิดว่าหลายๆคนน่าจะทานแล้วอาจจะติดใจเหมือนอาร์แอลก็ได้นะไม่เชื่อต้องลองค่ะสำหรับคลิปนี้อาร์แอลก็ต้องขอบคุณมากนะคะที่ทุกคนแวะมาทานส้มตำในแบบฉบับของ อาร์แอล นะคะส้มตำแซ่บๆสไตล์ อาร์แอล นั่นเองนะคะไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะสำหรับคลิปนี้ อาร์แอล ไปแล้วนะคะบ๊ายบายค่ะ